ณดินแดนอันไกลแสนไกล เหล่าเทเลทับบี้ออกมาวิ่งเล่น
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สาม
สี่
สี่
เทเลทับบี้
ถึงเวลาสนุกแล้วสิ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 
เอ๊ะ
อ้าวเทเลทับบี้หายไปไหนแล้วล่ะ
<laughs>
ทิงกี้วิงกี้
เดฟซี่
ลาลา พอ ลาลา
เออลาลา สวัสดี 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 เอโอ สวัสดี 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 สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับผมชื่อมานดิฟ
สวัสดีค่ะหนูชื่อคาวิต้ามาหาแอนดี้กันเถอะค่ะ
ไปหาแอนดี้กัน ฮะแอนดี้
สวัสดีมันดีฟสวัสดีคาวิต้าเราไปดูม้าน้ำกันไหม
อ่าครับ
งั้นมาเร็วเข้า
ม้าน้ำ
อ่าดูนั่นสิ
เออ
มันคืออะไรอ่ะ
ม้าน้
ม้าน้
ดูมันว่ายน้ำสิ มันว่ายน้ำตลกจังเลยค่ะ เหมือนม้าเลย
ำแต่มันเป็นปลาจริงๆนะ
แล้วอยู่ไหนแล้วอ่ะ มีอะไรทองทองบนแก้มด้วยค่ะ
ำใช่แล้ว มีทองอยู่บนแก้มอ่ะ
อ๋อ
เห็นมันขยับตาไหมคะ
ไม่เลยตรงไหนอ่ะ
เห็นมันขยับตาไหมคะ กำลังทักทายเรา ดูมันสิดูตัวนั้น หยุดหยุดตรงนั้นน่ะ กำลังมองหนูอยู่นะตัวนั้นน่ะดูสิคะ
เห็นที่มันเอาหางเกี่ยวหรือเปล่าอ่ะ
มันเกี่ยวหางไว้กับหญ้านะคะ
เออเกี่ยวไว้แน่นเลย
อ๋อปล่อยหญ้าแล้ว หางของมันม้วนเป็นวงเลยค่ะ วิ ว่ายน้ำวนไปวนมาด้วย
ผมชอบม้าน้ำชอบมากๆ ผมชอบม้าน้ำ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เอาอีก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  เย้ เอาอีก สวัสดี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 
สวัสดี
สวัสดีครับผมชื่อมานดิฟ
สวัสดีค่ะหนูชื่อคาวิต้ามาหาแอนดี้กันเถอะค่ะ
ไปหาแอนดี้กัน ฮะแอนดี้
สวัสดีมันดีฟสวัสดีคาวิต้าเราไปดูม้าน้ำกันไหม
อ่าครับ
งั้นมาเร็วเข้า
ม้าน้ำ
อ่าดูนั่นสิ
เออ
มันคืออะไรอ่ะ
ม้าน้
ม้าน้ำ
ดูมันว่ายน้ำสิ มันว่ายน้ำตลกจังเลยค่ะ เหมือนม้าเลย
แต่มันเป็นปลาจริงๆนะ
แล้วอยู่ไหนแล้วอ่ะ มีอะไรทองทองบนแก้มด้วยค่ะ
ใช่แล้วมีทองอยู่บนแก้มอ่ะ
อ๋อ
เห็นมันขยับตาไหมคะ
ไม่เลยตรงไหนอ่ะ
เห็นมันขยับตาไหมคะ กำลังทักทายเรา ดูมันสิดูตัวนั้น หยุดหยุดตรงนั้นน่ะ กำลังมองหนูอยู่นะตัวนั้นน่ะดูสิคะ
เห็นที่มันเอาหางเกี่ยวหรือเปล่าอ่ะ
มันเกี่ยวหางไว้กับหญ้านะคะ
เออเกี่ยวไว้นั่นเลย
อ๋อปล่อยหญ้าแล้ว หางของมันม้วนเป็นวงเลยค่ะ วิ ว่ายน้ำวนไปวนมาด้วย
ผมชอบม้าน้ำชอบมากๆ ผมชอบม้าน้ำ
บ๊ายบาย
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 ทิงกี้วิงกี้ทิงกี้วิงกี้ทิงกี้วิงกี้ เอโอ
วันหนึ่งณดินแดนเทเลทับบี้ ทิงกี้วิงกี้ ดิปซี่ ลาล่า และโพกำลังหาอะไรที่น่าสนใจ
โอ้ ที่น่าสนใจ
น่าสนใจ
ที่น่าสนใจ น่าสนใจ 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 น่าสนใจโอ้โอ้ บ่อน้ำโอ้
ทิงกี้วิงกี้มองเห็นภาพสะท้อนในบ่อน้ำ
โอ้ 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 ภาพสะท้อน โอ้ โอ้ ทิงกี้วิงกี้ภาพสะท้อน
น่าสนใจจริงๆ
โอ้ น่าสนใจจริงๆ ว้าวน่าสนใจจริงๆ
น่าสนใจ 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 น่าสนใจอะไรดีน่าน่าสนใจ น่าสนใจ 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 น่าสนใจ
ดิปซี่มองเห็นก้อนเมฆประหลาดสองก้อน
อืม อืมอืมอืม อืม ฮะ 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 อื
ฮะ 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 อืม อืม อืมก้อนเมฆ ฮะ ฮะ ก้อนเมฆสองก้อนไม่เหมือนกัน
น่าสนใจจริงๆ
น่าสนใจจริงๆ
น่าสนใจ น่าสนใจ ฮะ น่าสนใจ ฮะ อ๋อ อ๋อ น่าสนใจ น่าสนใจ เออเออ ฮะอะไรน่าสนใจ น่าสนใจ น่าสนใจ ฮะน่าสนใจ ฮะ น่าสนใจ น่าสนใจ ฮะ น่าสนใจ ฮะ น่าสนใจ น่าสนใจ ฮะ
ลาล่าเห็นดอกไม้สวยๆสามดอก
อ๋อ อ๋อ ดอกไม้สวย ฮะ อ๋อ อ๋อ ลาล่าเห็นดอกไม้สวย
น่าสนใจจริงๆ
น่าสนใจจริงๆ
ฮ่าฮ่าบรึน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 ฮะ ฮ่า ฮะน่าสนใจ ฮะน่าสนใจ น่าสนใจ ฮะน่าสนใจ น่าสนใจฮ่าฮ่าน่าสนใจน่าสนใจบรึนบรึนบรึนนะน่าสนใจ น่าสนใจ ฮะ ฮะน่าสนใจ ฮะ ฮะน่าสนใจ
โพเห็นก้อนหินแปลกๆสี่ก้อน
ฮะก้อนหิน
ก้อนหิน
น่าสนใจจริงๆ
น่าสนใจจริงๆ
เทเลทับบี้เล่าเรื่องที่น่าสนใจที่ตัวเองพบให้คนอื่นๆได้ฟัง
ทิงกี้วิงกี้ ทิงกี้วิงกี้
ทิงกี้วิงกี้เล่าให้ดิปซี่ลาล่าและโพฟังถึงภาพสะท้อนของตัวเองในบ่อน้ำ
ทิงกี้วิงกี้ภาพสะท้อน
ดิปซี่เล่าให้ทิงกี้วิงกี้ลาล่าโพฟังถึงก้อนเมฆประหลาดสองก้อนที่เห็นมา
ดิปซี่ก้อนเมฆ
ลาล่าเล่าให้ทิงกี้วิงกี้ดิปซี่และโพฟังถึงดอกไม้แสนสวยสามดอก
ลาล่า ดอกไม้สวยๆสามดอก
และโพเล่าให้ทิงกี้วิงกี้ดิปซี่และลาล่าฟังถึงก้อนหินประหลาดสี่ก้อน
พอก้อนหิน
ช่างเป็นวันที่น่าสนใจจริง
ๆ
วันที่น่าสนใจ วันที่น่าสนใจ โอ้น่าสนใจ โอ้กันนะ โอ้กัน
เทเลทับบี้รักกันมากๆเลย หมดเวลาสนุกแล้วสิ หมดเวลาสนุกแล้วสิ หมดเวลาสนุกแล้วสิ
อ๋อไม่อะไม่เอา
เล่น
บายบายทิงกี้วิงกี้
บายบาย
บายบายดิปซี่
บายบาย
บายบายลาล่า
บายบาย
บายบายโพ
บายบาย
จ้าเอ๋
จ้าเอ๋ จ้าเอ๋
ไม่
ไม่
บายบายทิงกี้วิงกี้
บายบาย
บายบายดิปซี่
บายบาย
บายบายลาล่า
บายบาย
บายบายโพ
บายบาย
ตะวันลับขอบฟ้า เทเลทับบี้บอกลาบายบาย
บายบาย
บายบาย
บายบาย บายบาย
บายบาย